ก็ ไม่ต้องจ้างนะคะ ถ้าจ้างก็จ่ายหลายตังค์เด้อพี่น้องนะคะ ในการ ปรับดินนู่นนี่นั่น ไม่แปลกใจที่ว่าทำไมโคกหนองนาตรงนี้ ของลุงพลมันเปลี่ยนแปลงเร็ว เร็วทั้งการปรับการอะไรก็คืออยากจะเปลี่ยนตรงไหน อยากจะปรับตรงไหนก็คือปรับเลยนะคะ ก็คือปรับ ก็จับรถไถขึ้นมาก็ทำเองเลยแบบนี้นะคะ ทุกท่าน และที่สำคัญเนาะมีดอกไม้มา เมื่อเราปรับ ที่ให้มันสวยงามแล้วใช่ไหมคะ มีดอกไม้มาก็เอาลงวางวางวางเลย จะวาง ตรงโซนที่เราอยากจะวางนะคะ เราอยากจะวางตรงไหนโซนไหนเราก็วางแบบนี้ เพราะว่าสะอาดแล้วสวยงามแล้วนั่นเองนะคะ ตอนนี้คุณลุงพลกำลังเกรด ริมถนนนะคะ ริมถนนที่มีหญ้าแห้ง ที่มีหญ้าแห้งที่มีอะไรที่มันเป็นวัชพืชที่ไม่สวยงาม ก็ปรับให้สวยนะคะ โอ้โห ทำงานแต่เช้าเลย อันนี้ ป้าไม่แน่ใจว่าพ่อผู้ใหญ่ไหมคะ ผู้ใหญ่นิ่มไหมคะ <laughs> ใส่แมส <laughs> ป้าก็เห็นแต่ ในคลิปในอะไร แต่ตอนนี้ป้ามาจับภาพ เองด้วยนะคะ ถ่ายเองจับภาพเองเลยนะคะ ตอนนี้ เวลาที่ป้าพูดเนาะ มันจะมีเหงื่อขึ้น เดี๋ยวป้าก็ไปนั่งอ่านคอมเมนต์ป้าสวมแมสก่อน
นี่สวยเนาะคอสมอสก็
นี่แม่ออฟนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาเลยนะคะ
<laughs>
<laughs> คู่บุญ <laughs> คู่บุญพ่อใหญ่นิ่ม
ยิ่งไกลมันยิ่งตื่นเต้นเนาะ
พ่อใหญ่นิ่มนะคะ
FC บอกว่า
นี่นะคะ
โอ้คุณราตรีคงไม่มีหร็อกนะคะ
ก เป็น
คุณกิตติศักดิ์นะคะ
อะไรที่ดอกไม้
คุณมาลีนะคะ
ชื่นใจมากๆเลยนะเนี่ยเมื่อได้รับน้ำนะคะ
คุณกิติพงศ์ คุณชุติกา
มีทั้งทานน้ำจริง แล้วก็มีทั้งทานน้ำใจของผู้ใหญ่นิ่มนะคะ ที่
FC มาดู
โรยโปรยน้ำลงไปหาดอกไม้ ดอกไม้คงจะรักผู้ใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย <laughs> เพราะว่าดอกไม้ชอบน้ำ จะกินน้ำนะคะ ดูนะคะ โอ้โห ป้าเปียกพูดถูกมากเลยนะเนี่ย ทานน้ำใจบวกทานน้ำจริงนะคะ ได้หลั่งไหลมาจากผู้ใหญ่นิ่ม แล้วก็ได้ผ่านทานน้ำจริง โปรยปลายลงไปหาดอกคอสมอสนะคะ ตอนนี้คอสมอสคงจะดีใจมากๆเลยนะคะ ดอกไม้ทุกชนิดนะคะ คงจะดีใจมากๆ เป็นบรรยากาศที่ดีมากๆที่ป้าเปียกมีโอกาสได้มา เก็บภาพ ไว้ในความทรงจำนะคะ ดูสินะคะ เหล่า FC ไม่ใช่เหล่ายูทูบเบอร์นะคะ ก็พากันถ่ายภาพบ้าง ถ่ายคลิปบ้าง ไลฟ์สดบ้าง เหมือนที่ป้าตอนนี้คุณลุงกำลังไปถ่ายคลิปให้ แล้วป้าก็ไล่เก็บภาพนิ่งบ้างแล้ว ตอนนี้ก็มาขึ้นไลฟ์ ป้าเปียกมาไลฟ์สดต่อจากคุณลุงนะคะ มาเก็บภาพสวยงาม สวยงามทั้งความสวยของดอกไม้ สวยงามทั้งน้ำใจของผู้ที่ดูแลดอกไม้คือผู้ใหญ่นิ่มนะคะ ตอนนี้กำลังรดน้ำอยู่ตรงนี้ สวยงามทั้งลุงพล ลุงพลไม่ได้สวยเหมือนผู้หญิง แต่ความสวยงามภาพสวยงามตรงนี้ป้าเห็นว่าสวยงามตรงที่ลุงพลเป็นคนขยัน แล้วก็เป็นคนนักพัฒนา ตรงไหนไม่สวย ตรงไหนไม่งามก็ ลุงพลก็จะ นี่แหละนะคะ นะคะ ตรงไหนไม่สวยงามลุงพลก็จะปรับแบบนี้ มันก็สวยนะ โอ้โห เรียกได้ว่า ผ่านไปตรงไหน ความสวยงามเกิดขึ้นตรงนั้นนี่แหละที่ ป้าบอกว่าภาพสวยงาม ไม่ใช่ลุงพลสวยเหมือนผู้หญิงนะคะ แต่ว่าเป็นสวยด้วย ความขยันอดทนความที่อยากจะให้ตรงไหนสวยนะคะ ภาพสวยงามคือภาพของคนทำงานคนขยันนะคะ ป้าก็ นี่เลยนะคะ อันนี้แอดชัยก็กำลังเตรียมความพร้อมนะคะ ในการที่จะดูแลสถานที่พื้นที่ ในการดูแลพื้นที่นะคะ ในการที่จะ เรียบร้อยปลอดภัยนะคะ ไปแล้วลุงพลไปเกรดฝั่งนู้นแล้วนะคะ อันนี้ก็ กลับมาดู คนมีน้ำใจ